พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ท่านสาธุชนทั้งหลายท่านคิดดูอย่างนี้ท่านจะเห็นเอง จะเห็นที่มีประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองโดยเฉพาะ จะเหมาะเจาะหรือจะไม่เหมาะเจาะก็เกิดขึ้นเองโดยเฉพาะ มีความหมายมาก เราจะเห็นเด็กถ้าปฏิบัติได้จะสวดมนต์ไหว้พระยกตัวอย่างวันนี้ก็เล่าให้ฟังหลายลาย พ่อเป็นฝรั่งแท้ๆแม่เป็นพุทธไทยเด็กสามขวบสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณภาวมาตา เจอพระทุจ่าเจอพระทุจ่า เจอคนแก่คนเฒ่าเลี่ยงทางตัวนี้เดียว เหตุใดอ่านหนังสือไม่ออกทำไมสวดภาวมาตาได้ แม่พ่อเขาสวดพ่อเป็นฝรั่งแท้ๆแม่สวดตลอด ลูกก็ว่าตามจนได้ เด็กกำลังจำกำลังจด กำลังจดกำลังจำ รีบสอนความดีให้มากคือลูกหลานของของโยม ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญประการหนึ่ง แต่ท่านไม่เอาไม่เป็นไรนะ
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง